สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดชาวบ้านรับไม่ได้ลุกฮือรวมตัวกันบุกมาที่วัดเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ผู้สื่อข่าวรายงานว่าที่วัดโพธิ์สว่างบ้านหนองนารีหมู่ที่แปดตำบลบุสูงอำเภอวังหินจังหวัดศรีสะเกษคณะกรรมการวัดโพธิ์สว่างพร้อมด้วยชาวบ้านจำนวนประมาณ สี่สิบ คนได้ประชุมหารือกันในเรื่องที่จะติดตามทวงถามถึงทรัพย์สินเงินทองของวัดกรณีที่พระมหาจักรพงศ์จักรธรรมโมอายุ สามสิบเจ็ด ปีเจ้าอาวาสวัดโพธิ์สว่างได้หายไปจากวัดได้ประมาณหนึ่งเดือนแต่ก่อนหน้านั้นพระมหาจักรพงศ์ได้ไปไปมามาหายไปหลายวันโดยชาวบ้านทราบเพียงว่าพระมหาจักรพงศ์มีความใกล้ชิดสนิทสนมกับสีกาคนหนึ่งในหมู่บ้านจึงไปเปิดร้านอาหารแห่งหนึ่งที่อำเภอสำโรงทาบจังหวัดสุรินทร์ด้วยกันโดยทรัพย์สินเงินทองของวัดที่เคยมีคนทำบุญทอดผ้าป่าจำนวนล้านกว่าบาทตอนนี้ชาวบ้านยังไม่ทราบว่าอยู่ที่ไหนการรวมตัวเพื่อหารือในวันนี้มีนางบุญล้ำอันทวาอายุ หกสิบ ปีแม่ของพระมหาจักรพงศ์และทนายความร่วมฟังด้วยโดยชาวบ้านต้องการให้พระมหาจักรพงศ์มาชี้แจงถึงเรื่องที่ไปที่มาของเงินวัดทางคณะกรรมการวัดจึงได้นัดให้นางบุญล้ำพาพระมหาจักรพงศ์ซึ่งทราบว่าได้ลาสิกขาเป็นฆราวาสแล้วมาพบด้วยแต่วันนี้ไม่เห็นมาโดยนางบุญล้ำยืนยันว่าจะพาลูกชายมาชี้แจงในวันที่สองกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้ทางชาวบ้านต้องการอยากทราบถึงเอกสารสิทธิ์ของวัดที่เป็นโฉนดสมุดบัญชีซึ่งทุกอย่างทั้งหมดคาดว่าอยู่กับอดีตเจ้าอาวาสซึ่งตอนนี้ท่านได้ลาสิกขาแล้วชาวบ้านต้องการทราบว่าเงินที่ได้ทำบุญทอดผ้าป่ามาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ถึงปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่ผ่านมามีเงินเข้าบัญชีไหมถ้าไม่มีเงินเข้าบัญชีอดีตเจ้าอาวาสก็ต้องมาชี้แจงว่าเงินที่ได้มาอยู่ที่ไหนนำไปใช้จ่ายอะไรบ้างถ้าไปซื้อวัสดุก่อสร้างมาทำอะไรในวัดก็จะต้องมีใบเสร็จให้ดูได้นายจักริดกล่าวด้านนางบุญล้ำอันทวาแม่ของอดีตพระมหาจักรพงศ์จักรธรรมโมหรือนายจักรพงศ์ทินวงศ์เล่าว่าตอนนี้ตนก็ไม่มีอะไรจะพูดแล้วเพราะทุกสิ่งทุกอย่างจบแล้วพระท่านก็สึกแล้วที่ตนมาวันนี้ก็เนื่องจากพี่น้องชาวบ้านมาดูทรัพย์สินที่อยู่ในกุฏิของเจ้าอาวาสที่เป็นของส่วนของลูกชายตนมาดูเป็นสักขีพยานในการตัดกุญแจเปิดประตูกุฏิเพราะไม่มีลูกกุญแจก็อยากฝากผู้สื่อข่าวว่าเวลานี้ทุกอย่างจบแล้วไม่ควรจะไปออกข่าวเพราะจะทำให้หมู่บ้านเสียหายเสื่อมเสียชื่อเสียงด้านชาวบ้านจากอำเภอสำโรงทาบจังหวัดสุรินทร์ซึ่งเป็นเจ้าของที่ดินที่พระมหาจักรพงศ์หรือนายจักรพงศ์พร้อมด้วยสีกาคนสนิทได้ไปเช่าที่ดินของตนเพื่อเปิดร้านขายอาหารโดยฝ่ายหญิงเป็นเพื่อนกับลูกสาวตนซึ่งทางผู้มาเปิดร้านจะทำร่วมหุ้นกับลูกสาวตนก็เลยไม่คิดค่าเช่าเพราะเห็นว่าเป็นร้านของลูกสาวแต่พอทำไปลูกสาวไม่ได้ทำอะไรเลยเขาจะทำอะไรก็ทำกันเองเพียงสองคนไม่มีการปรึกษาพูดคุยกับลูกสาวของตนเลยจึงมารู้ความจริงภายหลังเมื่อชาวบ้านหนองนารีได้เดินทางไปดูที่ร้านอาหารดังกล่าวและพบว่ามีโต๊ะเก้าอี้ต่างๆที่ใช้ในร้านเป็นของวัดเกือบทั้งหมดชาวบ้านจึงได้พากันขนกลับมาคืนที่วัดตนจึงทราบความจริง ท่านผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากมุมข่าวขอบคุณครับ